ดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับ อี พี แปดสิบเจ็ดขีดหกเจ็ด ในวันนี้นะคะ ช่างอรัญคะ เราถ่ายคอนเทนต์กันเถอะ ดิฉันเห็นคอมเมนต์จากท่าน เอฟ ซี อะค่ะว่าไม่เห็นคลิปลงหลายวันมากๆแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนาะ
ทำ ทำงานสั่ง
ค่ะ ก็เลย
ช่วงหลังที่งานสั่งมันเยอะต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่างานสั่งมันติดพันก็จะเว้นงานสั่งก็ไม่ได้ ก็งานขายก็ต้องเว้นแป๊บหนึ่ง
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านลูกค้าใจดีท่าน
ก็ครับ
เอฟ ซี ผู้น่ารักนะคะ
ครับผม
ที่ให้การสนับสนุนอุ้มชูช่างอรัญอินเยียมมาโดยตลอดนะคะ
ก็เดี๋ยวก็งานสั่งยังอีกสองสามเล่มก็จะหมดแล้ว
งานสั่ง
เดี๋ยวก็ต้องทำลงเรื่อย
จะหมดแล้วนี่บอกสัญญาณว่าขอ
ๆก็บอกสัญญาณว่าใครสั่งมาก็จะได้ไวขึ้น
ไม่ใช่ ขอให้ท่าน
นะ
เอฟ ซี และท่านลูกค้าเนี่ยสั่งมาอีก
สั่งมาอีก <laughs> ใช่ไงใช่ไงจะสั่งสั่งมาอีก
ใช่ไหมมันจะหมดแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
จะได้ไวขึ้น
เออไหนดูซิได้อะไรเหรอ
อันนี้อ๋ออันนี้สั่ง อันนี้เป็นโบวี่
อ๋อ ยังไม่เสร็จค่ะ
อ่า ยังไม่เสร็จ
ด้ามเขาควายเหรอคะเนี่ย
เขาควายครับ
ด้ามตื้อๆเลย
อ่า
เดี๋ยวยังไม่เงาไม่วิ่งเนาะ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
อ๋อค่ะ
ยังไม่เงา
ไป เราไปคอนเทนต์กัน
มันพอดีว่ามันมีงาน อ่า ที่ว่าช่วงว่าง ช่วงว่างพักผ่อนก็เลยทำไอ้อันนี้เพิ่ม
ช่วงสปอยหนังไปด้วยน่ะเหรอ
ช่วงสปอร์ <coughs> ไม่ใช่ ช่วงช่วงว่าง
มาค่ะ
ครับผม
วันนี้เดี๋ยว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 เพิ่งขอดูหน่อย
ก็จะ ก็อันนี้นำเสนอกันไปแล้ว หลายรอบ เดี๋ยวเรามาเสนอสองเล่มใหม่นี่
อ่า
นะ
ก็ขายหมดนั่นแหละใช่ไหมคะ
ขายหมดนะ
ราคาเท่ากันหมดใช่ไหม
ถ้าเท่ากันหมดครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
นะคะ ถ้าเขากวางแท้ๆนะคะ
เขากวางแท้ครับมีลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาบอกไม่แน่ใจทำไมมันสวยจังกลัวเป็นของปลอม
ค่ะเอาว่า จะไปอวดเขาก็ไม่กล้าใช่ไหม
<laughs> จะไปอวดเขาก็ไม่กล้า ต้องโทรมาขอความยืนยันกับผมว่าเป็นของแท้ครับ เขากวางแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มา เล่มที่หนึ่งค่ะ
ก็เช่นเดิมนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ใบ สองจุดห้า นิ้ว ด้ามยาว สี่ นิ้ว ใบกว้าง หนึ่ง นิ้ว สันหนา สาม มิลนะครับ นี่นะครับ เอ็น หกเก้าห้า พร้อมซอง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ใครท่านท่านไหนบาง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 ท่านบางท่านชอบเล็กๆนะฮะชอบเล็กๆอ่าพกในกระเป๋าอะไรได้
อืมเราพกใส่ในกระเป๋า ค่ะ
ครับผมเล่มที่สอง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะครับ เอ็น หกเก้าห้า ใบยาว สามจุดห้า ใบกว้าง หนึ่ง นิ้ว สันหนา สาม มิล ด้ามยาว สี่ นิ้วนะครับ
มีท่านลูกค้าซื้อไปปอกผลไม้ ไฮโซมากเลย
อ่า ปอกผลไม้ อันนี้ปอกผลไม้ดีนะฮะ เพราะว่าผลไม้ไม่เป็นไม่เป็นสนิมด้วย
มันคมมันมีสนิม
แล้วก็ผลไม้ไม่ดำ
อืม
นะฮะ เหล็กพวกนี้ มันเป็นเหล็กที่ใช้กับงานเครื่องมือแพทย์นะครับ พร้อมซองนะครับ
เล่มที่สองนะคะ ผ่านไป
ที่สองผ่านไป
เล่มที่สามค่ะ
เล่มที่สามครับ ใหม่สดสด ใบยาว สามจุดห้า นิ้ว ใบกว้าง หนึ่ง นิ้ว ด้ามยาว สี่ นิ้ว สันหนา สาม มิล อ่า เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งนะครับ พร้อมซอง
ขอคั่นเวลานิดนึง ขอถามหน่อย
ว่า
ได้มีท่านลูกค้าท่าน เอฟ ซี อะค่ะ ทักมาว่าเล่มใหญ่ๆไม่มีเหรอเขากวางเนี่ย
เขากวางเล่มใหญ่ๆน้องต้องสั่งมาครับพอจะมี
แล้วเราจะได้ไปหาเขาเขาให้นะคะค่ะ
เราจะได้หาเขามาให้เพราะว่าเขาจะซื้อมาก็แพงครับ
เราจะไม่ <laughs> เราจะไม่เอาเงินมา
เราเอ่อไม่เอาทุนไปจมไว้ก่อน
เราจะไม่ลงทุนไว้ใช่ไหมคะ <laughs> แต่ถ้าสั่งก็จะสรรหาให้
สั่งก็ถ้าสั่งก็ทำให้
ค่ะ
สรรหาให้ ครับเช่นเดียวกันครับเล่ม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับใบยาว สามจุดห้า ใบกว้างหนึ่งสันหนาสามมิล
เล่มที่สี่นะคะ
ด้ามยาวสี่นิ้วเล่มที่สี่ครับ
เล่มที่สี่ค่ะ
พร้อมซองนะฮะมันจะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยโอเคยัง
ค่ะ ค่ะโอเคแล้วค่ะ
อ่า อ่าแล้วก็เหลือ
อีกสองเล่มสุดท้าย
เหลืออะไรนะ
อีกสองเล่มสุดท้าย
ไออันนี้
จากสิบเล่มเหลือแค่นั้นแหละ
อ่าสิบเล่มเหลืออยู่ ไอ
ทำเป็นโหลนี่ใช่ไหมช่างรัน จากโหลหนึ่งเหลือประมาณนี้
<laughs> เหลือสองเล่มสองเล่มสุดท้าย
ที่สองเล่มที่เหลือเนี่ยนะคะ ขอเรียนข้อมูลว่าไม่ใช่ว่าไม่สวยนะคะ เพราะว่าเลือกเยอะก็เลยจนงงไม่รู้ว่าจะเอาเล่มไหนดีใช่ไหมคะค่ะ
เท่ากัน นะฮะเอาเล่มนี้นะเท่ากันนะครับ
เล่มละเท่าไหร่คะ
หกร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
เรียกว่ามีดมีดลาบมีดลาบ
มีดอัน
ลาบหรือว่าอเนกประสงค์ได้เลยฟันมงฟันไม้เข้าป่าได้นะครับ
ค่ะ
ใบเนี่ยจะยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ
อันนี้เล่มที่
ใบกว้างอยู่ที่สองนิ้ว
ห้าเล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้าก่อน
ใบกว้างอยู่สองนิ้ว สันหนาอยู่ห้ามิลไล่เรียวปลายนะครับด้ามยาวอยู่เจ็ดนิ้ว อันนี้คือน้ำหนักดีมาก พกไปไหนก็
กำลังไม่หนักเกินนะ
ไม่หนักเกินเนี่ยลาบอืมลาบหมู
ค่ะ ไปฟัน
ลาบเนื้อสบายสบาย
ไม้หรือฟันอะไรถางพงเปิดทางได้สบายเลยใช่ไหมคะค่ะ
หรือว่าฟันไม้ ไม่หนัก ครับผมใช่ครับ
และสุดท้ายค่ะ
เท่ากันครับอันนี้ก็เท่ากันครับสองเล่ม
อ่ะโชว์หน่อยอ่ะเล่มจะจะไปใส่หมายเลขช่างรันเรื่องเรื่องอ่ะ
อ๋อได้เลย
อ่ะสลับไปไปหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่าไม่สลับไม่สลับอ่าก็นี้ก็เล่มที่หกอ่ะ
นี่เล่มที่เท่าไหร่ เล่มที่หกอ่ะ
เท่ากันครับใบยาวสิบเอ็ดนิ้ว
ที่หกค่ะ ค่ะ
ใบกว้างสองสันหนาห้าด้ามยาวเจ็ด ครับ เท่ากัน
อืมราคา
หกร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
รวมส่งครับ
ค่ะ แต่ไม่มีซองนะคะ
ไม่มีนะครับ
ถ้าสนใจซองล่ะคะ
ถ้าสนใจซองสั่งทำซองเพิ่มนะครับถ้าถ้าแบบนี้ซองอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
เท่าไหร่คะ พร้อมที่เหน็บนะคะ
ครับผมพร้อมที่เหน็บเป็นเป็นซองลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ที่เหน็บจะเป็นที่เหน็บอีกชนิดหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
นะฮะที่เหน็บเป็นเป็นเป็นที่ห้อยเป็นห้อยมากกว่านี่เป็นเหน็บนะครับ
อืม โอเค เรียบร้อย
นะฮะ
หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม
ท่านไหนสนใจ โทรมาเลยนะครับโทรมาก่อนนะครับ แอดไลน์มาบางทีก็ไม่ได้ยิน
และเล่มนั้นนะคะ ที่ใส่ซองไว้นั่นคืออะไรคะน่ะ
อ๋ออันนี้ ยังไม่เสร็จแต่ก็ มันมันมีพลาดมันมีผิดพลาดนิดหน่อย
อ๋อ
มันมีผิดพลาดนิดหน่อยก็เลยยังไม่ได้เอานำเสนอขาย
ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ช่างรันคะ
เอ่อผิดพลาดนี้ก็คือรายละเอียดก็คือยังไม่ไม่ขายเนาะ ก็เลยว่าจะเก็บงานให้เรียบร้อยก่อน
อ่าต้องเก็บงานก่อนค่ะ แต่ว่าโชว์โดยคร่าวๆ
อืม
ถ้าราคาในใจเท่าไหร่คะที่เล่มนี้ค่ะ
เล่มนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ เพราะ อุ้ย มันมีโลโก้ไงคะเนี่ย
ใช่สองพันห้าร้อยห้าสิบเล่มนี้
ก็ไม่แพงอะนะคะ เหล็กอะไรคะเนี่ย
เอ็น หกเก้าห้า
อ๋อ อันนี้ก็พกได้สบายสบายฟันกิ่งไม้เล็กๆ
อ่า
อันนี้สบายเลยใช่ไหมคะ
ได้ อันนี้มีดปอกผลไม้ผม
ยังไม่มีเจ้าของนะคะ
อันนี้มีดปอกผลไม้
โอ้โห
อันนี้ยังยังไม่ได้เปิดโคม <laughs> ยังไม่ได้ทำ
ไปไปพกเข้าพกเป็นพกในรถอะเนาะสบายๆนะคะอเนกประสงค์อยู่
อ่าพก ก็ ไว้ในรถได้ติดตัวพกในรถ
ค่ะ
ก็ยังไม่เสร็จด้วย
แต่ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักจอง
ทักมา ทักจองมา
ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเช่นเคยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับ กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ แล้วก็ กดโทรมาเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ